สวัสดีครับ เพื่อนๆครับวันนี้เราจะมาดูเครื่องกรองน้ำนะครับ เป็นเครื่องกรองน้ำแบบ RO นะครับผมหรือว่า Reverse Osmosis นะครับผม ตัวนี้จะเป็นแบบแบรนด์จีนนะครับ ก็ใหญ่เหมือนกันนะครับตัวนี้ จะมีไส้กรองอยู่5ตัวนะครับ จะกรองพวก ตะกอนแล้วก็คาร์บอนเนาะ กรองพวกกลิ่นพวก ยาฆ่าแมลงอะไรพวกนี้ที่ปนกับน้ำนะครับ ระบบตัวนี้จะเป็นระบบออโต้นะครับผมเวลา เรากดน้ำหรืออะไรพวกนี้ครับระบบมันก็จะ detect ว่าน้ำน้อยหรือว่าน้ำเยอะนะครับ อย่างตัวอย่างตัวนี้นะครับเป็น น้ำเต็มนะครับ พอน้ำเต็มมันจะกระพริบที่ตัวนี้นะครับนี่ตรงนี้เลย ให้ใกล้ๆเลยนะครับ ถ้าน้ำน้อย เครื่องก็จะทำงานนะครับกระพริบตัวนี้ และไอตัวนี้เป็นสัญลักษณ์ของ การทำน้ำอุ่นนะครับ น้ำร้อนเนี่ยน้ำร้อนนะครับอันนี้คือน้ำอุ่น ตัวนี้คือตัวล้างนะครับถ้ามันกระพริบคือตัวล้าง ตัว setting ตัวนี้คือถ้ามีข้อผิดพลาดอะไรนะครับมันจะกระพริบเราต้องตรวจดูว่า เราเดินสายน้ำอะไรวันนี้ถูกต้องหรือเปล่าเนาะ โอเคเรามาดูวิธีการติดตั้งคร่าวๆก่อนนะครับ การติดตั้งนะครับเนี่ยตัวนี้จะเป็นสายน้ำเนาะ น้ำประปาที่เราจะใช้กรองนะครับเข้าตรงนี้นะครับนี่ ที่เขียนว่า raw water นะครับ ส่วนไอ้ตัวนี้คือ ประดาวพอร์ตนะครับคือท่อน้ำทิ้งเนาะ ใส่น้ำทิ้ง ไปต่อทิ้งที่ตรงนี้นะครับ ส่วนอันนี้คือน้ำดีนะครับที่เราใช้ดื่มได้ อันนี้ก็คือน้ำดีที่เราดื่มได้เช่นกันนะครับ ส่วนอันนี้คือน้ำร้อนนะครับ แล้วก็เวลาเราจะใช้ น้ำร้อนนะมันจะมีสวิตช์เปิดปิดตรงนี้นะครับถ้าเปิดปุ๊บ น้ำร้อนก็จะ ทำงานเนาะ จะอุ่นให้มันร้อนขึ้นนะไอ้ตัวนี้ก็จะกระพริบนะฮะเนี่ย heating เนาะกระพริบแป๊บๆถ้าเราไม่จำเป็นต้องใช้แล้วก็ปิดตรงนี้ได้นะครับนี่ อันนี้ก็จะหายไปเนาะ แล้วก็ไอ้ตัว เครื่องกรองน้ำตัวนี้นะครับ ตามรายละเอียดนะครับที่มันเขียนไว้เนาะ นี่เนาะประมาณ มันกรองได้100 GPD เนาะต่อวันนะครับ100 GPD ในที่นี้หมายถึง100 แกลลอนนะ100 แกลลอนต่อวันนะครับตรงนี้เนาะถ้าเห็นนะครับเนี่ย ความสามารถของการกรองนะครับของไอตัว มอเตอร์ที่ใช้กรองนะครับประมาณ100 GPD ต่อวันนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับไอตัวเครื่องกรองน้ำนี้ติดตั้งง่ายมากครับ มีคู่มือเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ครับ เพื่อนๆครับเห็นไหมครับเวลา น้ำมัน ไม่เต็มนะครับมันจะหมดนะฮะเวลา มันจะหมดมันจะทำงานออโต้ของมันเองนะฮะเนี่ยเห็นไหมฮะมันจะกระพริบตรง empty ตรงนี้นะฮะเนี่ยคำว่า empty เนาะ แล้วก็มันก็จะ กรองน้ำใหม่นะครับให้น้ำมันอยู่ในที่รองรับน้ำของตัวเครื่องกรองตัวนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะมาเทสกันว่า น้ำที่ยังไม่ได้กรองกับน้ำที่กรองนะครับมันมีคุณภาพ ต่างกันยังไงนะครับเดี๋ยวผมเอาน้ำที่ ไม่ได้กรอง ใส่แก้วดีกว่านะฮะ แล้วก็เราจะมาวัดคุณภาพกันดูนะฮะ นี่น้ำที่ไม่ได้กรองนะครับ ส่วนอันนี้น้ำที่กรองมาจากตัวเครื่องนะฮะ ค่าตัว TDS มันต่างกัน ค่า TDS นะครับมันต่างกันแค่ไหนนะครับ โอเค นี่นะครับ นี่น้ำที่ยังไม่ได้กรองนะครับ น้ำที่ไม่ได้กรองมันอยู่ที่100 กว่านะครับ112 13นะฮะ แล้วมาดูน้ำที่กรองนะฮะผ่านเครื่องตัวนี้นะครับ เห็นไหมฮะ อยู่ที่5นะครับเห็นไหมฮะ ถือว่ากรองได้ละเอียดนะครับกรองพวกแบคทีเรียพวก สารที่ละลายในน้ำนะครับหรือว่า ยาฆ่าแมลงหรือว่าตัวตะกอน แล้วก็สารหนูหรือว่า ตัวคลอรีนนะครับ ได้ดีเลยนะครับ จากคุณภาพที่เราวัดได้นะครับจากน้ำตัวนี้นะนี่วัดอีกทีนะนี่ ได้4ได้5นะครับได้4นะครับนี่ น้ำที่ยังไม่ได้กรองนะฮะ134ตัวกรองตัวนี้นะครับจะมีกรองแบบ จะมี PP Cotton นะครับ Granular Active Carbon นะครับมี2อันนะฮะ แล้วก็ PP Cotton อีกอันหนึ่งแล้วก็ OR Membrane นะครับตัว OR นะครับ ถ้าใครที่กำลัง หาซื้อเครื่องกรองน้ำนะครับ แนะนำตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้โพสต์แล้วกันนะฮะวิดีโอแล้วกันนะถ้าใครสนใจก็ กดลิงก์ไป ซื้อกันได้นะครับตาม ที่ผมรีวิวนะครับใช้งานง่ายนะครับแล้วก็ ติดตั้งง่ายมากครับไม่ยุ่งยากครับผม โอเคเดี๋ยว ผมจะดื่มให้ดูนะครับน้ำที่กล่อง ไม่มีกลิ่นไม่มีรสนะครับ ถือว่าบริสุทธิ์เลยนะครับ โอเคถ้าใครสนใจก็ลอง ตามลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนะครับผม ไปซื้อกันได้นะครับโอเคเจอกันใหม่กับ MixReview ข้างหน้านะครับผมบ๊ายบายครับ